ติดมันกับทางด้านเพียบครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมในความ เด็ดขาดในการจบสกอร์นี่ยังมีค่อนข้างจะน้อยอยู่ครับ โอกาสนี้ก็ถือว่ามีค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับทั้งสองทีมในช่วงเวลาหลังมีการแก้เกมมี มีการขยับผู้เล่นครับสำหรับหมูติดมัน เอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ตัวไปทิ้งออกมาได้ครับเพียบ ถูกขิดกับผู้รักษาประตูกับกองหลังอยู่จังหวะเมื่อสักครู่ ทุ่มขนานเส้นมาสวยครับแล้วจังหวะนี้โอ้โห ไปปล่อยบอลตกแล้วนี่บอลมันกระดอนหนีครับ โอ้ดูว่าบอลตกแล้วสปรินหนีตัว จับจังหวะไม่ดีครับ โอ้แล้วเปิดมาชายเอมแก่ไม่ถึงอีกครับโอ้ นี่ครับจังหวะเปิด เข้าไป กดดันผู้รักษาประตูกับกองหลังก็ถือว่ายังทำได้ดีสำหรับหมูติดมันแต่วันนี้ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำสักทีครับโอกาสมีเยอะกว่าเล็กน้อยครับ เปิดลึกมาก็ไม่มีใครครับ เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาดูบอลลงสวยออฟ เปิดไม่ผ่านแล้วตอนนี้ดู กรรมการให้ฟาวล์ครับ จังหวะนี้โดนเข้าจากด้านหลังครับสำหรับเพียบครับกรรมการอยู่ตรงนั้นครับก็ให้เป็น ฟรีคิกกับเพียบบ้างครับ ปั่นโค้งลูกนี้แชมป์บอลฉลับแล้วเตะทิ้งกันมา เอาแล้วไปปล่อยบอลตกหลุดมาโอ้โหนี่จับบอลลงไม่ได้ครับ เต่าครับจังหวะเมื่อสักครู่ท่านเอาบอลลงได้มีโอกาสจะสวนกลับเลยครับสำหรับหมูติดมัน ทุ่มยัดมาเต่า เอ็ม ย้อนกลับมาเอ็ม ขยับลูกนี้ให้กันสั้นๆเอ็มเบิ้ลมาเต่าทางขวาหมูติดมันแต่โยกหลบลูกนี้ไม่ผ่านครับ ตีนี่เตะทิ้งออกไปได้ครับ เอ็มบังแล้วลูกนี้สวยเอ็มแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงชันแหลบนิดนึงพี่หนูเตะทิ้งออกมาได้อ้าวจะสวนกลับก็เบี้ยไปเก็บบอลได้ครับแดนหน้า ยังไม่มีใครล็อกหลบอยู่สองคนแล้วให้ทะลุช่องโอ้โห จังหวะนี้นี่ ถ้าให้บอลไปด้านหน้าเลยมีโอกาสได้ประตูสูงเลยนะต้องชมครับ จังหวะล็อกไปล็อกมาเนี่ยดึงจังหวะจนเพื่อนเนี่ยมีพื้นที่ครับหลุดขึ้นมาครับ ออฟ เต่าย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่ตอนนี้เกมเริ่มจะต่อกันค่อนข้างจะติดแล้วสำหรับหมูติดมันครับดูครับ ออฟอีกครั้งหนึ่งให้มาเต่า โดนดักประกบติดอยู่เอาเปิดลูกนี้ชันแลบนิดนึง หนูไปล้วงบอลกลับมาได้ครับเพียบ ไม่ก็ยังเป็นหมูติดมันยกขนานเส้นมา หยองก็ไม่ผ่านครับพยายามจะโชกหลบอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับสำหรับหมูติดมัน ทุ่มย้อนกลับมาโอ้โห โหม่งชงคืนกลับมาลูกนี้ไม่ดีเองครับ น่าจะทำได้ดีกว่านี้จังหวะเมื่อสักครู่ไม่ได้มีตัวเข้ามากดดันด้วยครับโหม่งลูกนี้ไม่ดีเองครับ ต้องพยายามเน้นกว่านี้ครับเกมแบบนี้เกมที่มันสูสีคู่ขี้แบบนี้เนี่ย ถือว่า ประตูเดียวเนี่ยอาจจะตัดสินได้ครับเกมแบบนี้โอ้อึดอัดเหลือเกินครับใครได้ประตูขึ้นนำไปก่อนโอกาสเป็นผู้ชนะมีสูงจริงๆครับ ตอนนี้เป็นหมูติดมันเนี่ยเดินหน้าบุกเข้าใส่ครับแล้วเป็นเพียบเนี่ยรอจากจังหวะเขาไปแท็กครับเดี๋ยวต้องดูครับ เบิร์นสวยหรือเปล่าตอนนี้เจมโอ้โหก็ยังจับบอลไม่อยู่อีกครับวันนี้ นี่ทางขวาเนี่ยหลุดหลายครั้งครับการเปิดทะลุช่องจากซ้ายมาขวาเนี่ยหลุดหลายครั้งแล้วครับ เอาแล้วไม่ดีหยองพักอกได้จังหวะนี้ล็อกเข้าขวาแล้วตัดสินใจยิงก็ไม่ตรงกรอบอีกครับเพื่อนมาจังหวะไม่ได้ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ดูดบอลลงนิ่มครับออฟ ให้ขนาดเส้นมาเต่า เอาแต่งเข้าขวาลูกนี้รอเพื่อนเติมอยู่โอ้โหให้มาต้องแก้ไขครับเอ็ม เปิดข้ามกลับมาทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งเอา กระดกข้ามหัวมาแล้วปีพื้นที่แล้ววันนี้จับบอลแรกไม่ดียังตามไปแก้ได้ครับ ยิงเสาแรกก็ไม่ตรงกรอบครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับแชมป์ให้สัญญาณเพื่อนที่ข้างสนามแล้วครับ ยังเป็นบอลของหมูติดมันครับเอ็ม ฝั่งขวามีขยับอยู่ให้มาตรงกลางเต่าสวยมากครับแล้ว จังหวะนี้กรรมการโอ้โหให้เป็นฟาวล์แน่นอนครับมาเตะลูกนี้ ไม่โดนบอลครับตี โอ้ต้องระวังครับ
สถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้ผมต้องยอมเขาเหรอ ผมหวังลึกอยู่นะ ผมบอกว่าผมเป็นหน้าที่ของผมเองแค่นั้นเอง
เอาครับจังหวะนี้มาได้จากลูกเซตพีซบ้างครับ กำแพงใช้สามคนครับสำหรับเพียบ ยิงแล้วบอลฉลับโอ้โหนี่ super save ยิงที่หนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห เซฟต้องบอกว่าจังหวะแรกเนี่ยถือว่า super save แล้วครับโอ้แต่จังหวะ ที่สามดาบสองนี่ลุกขึ้นมายังไงก็ไม่ทันครับ มีถึงสองคนครับจะเอ็มยิงฝ่ามาแล้วแม่มีเพื่อนรออยู่ที่เสาสองคนเดียวโล่งๆไม่ได้ไม่รู้ว่ายังไงแล้วครับประตูนี้ โอ้จ่อเหลือเกินครับเสียลูกนี้ไม่คุ้มเลยครับ set piece จังหวะนี้ไปเสียให้กับหมูติดมันแล้วนี่จังหวะ open play ทำประตูไม่ได้มาได้จากลูก set piece แทนครับสำหรับหมูติดมันครับ อย่างที่บอกว่าเกมแบบนี้ประตูสองประตูนี่อาจจะ สามารถปิดเกมได้ครับแล้วตอนนี้เป็นหมูติดมันได้ประตูขึ้นนำเพียบไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาครับ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่แต่ก็ต้องบอกว่าเวลาที่เหลืออยู่ยังเหลืออีกเยอะก็จริงครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับเพียบ เวลามีครับตัวเปลี่ยนมีครับเดี๋ยวต้องดูครับเช่นเดียวกับหมูติดมันครับตัวเปลี่ยนและข้างสนามก็ยังมีเยอะโอ้แล้วหยองแม่จังหวะนี้ล็อกเกือบจะสวยอยู่แล้วครับถ้าไม่มีตัวซ้อนนี่ผ่านไปได้เลยครับเมื่อสักครู่ ออฟเบิร์นออกมาทางขวาจะเอ็ม สั้นๆครับเอ็ม เปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายบ้างครับออฟ มองไกลเข้ามาแล้วยิงลูกนิดโอ้โห ตรงกรอบมายิงตรงไปแม้บรรทัดเลยครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเห็นวิถีบอลตั้งแต่ไกลแล้วครับ ถือว่ายิงได้ดีครับวิถีบอลตรงกรอบแต่ว่าก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ เปิดทิ้งออกมาก็ ออกหลังไปเป็นตั้งเตะแล้วเล่นสั้นเลยครับหมูติดมัน เอ็มพอสั้นๆ ออฟย้อนกลับไปตั้งกันใหม่บอย โอ้โหจังหวะนี้โดนเข้ามากดดันเร็วเกือบจะเสียเหมือนกันครับ ล็อกเอ้าแล้วไปเล่นยากลูกนี้ตียังเตะทิ้งออกมาได้จังหวะสอง ตั้มคนเดียวอะโดนลุมสองไปไม่ได้ครับแล้วเสียบอลกลับมาเอ็มออฟตัดเข้าในแล้วมองไกลลูกนี้เปิดลื่นมาแม่โหม่งไม่ถึงอีกครับ จังหวะแบบนี้ถ้าเกิดว่ารู้ใจกันหน่อยครับ น่าจะได้ครับหมูติดมันหลายต่อหลายครั้งครับ เปิดเข้ามากดดันเนี่ยได้ทำได้ดีครับหลายๆครั้งครับลูกเปิดยาวของออฟครับ เอ้ายิงไม่ติดกันเองตามยิงทีครับไม่ผ่านตัวบล็อกเตะทิ้งออกมาบอลยังไม่ไปไหนครับไป แต่เอามาทางขวาหนุ่ยไปเองทางแคบแล้วจังหวะนี้แตะไปโดนผู้เล่นของหมูติดมันออกหลังครับกลายเป็นเตะมุมให้กับทางด้านเพียบบ้างครับ เตะมุมจังหวะนี้ครับ หนุ่ยเปิดไปเสาไกลแล้วเทคลูกนี้โหม่งมาได้ครับแต่ก็ จังหวะสุดท้ายก็ไม่มีใครเข้ามาชาร์จครับตีเตะทิ้งขึ้นมาทางขวา ออฟมงเช็ดมาเต่าเล่นกันสั้นๆครับเก็บบอลลงค่อยๆเล่นแล้วตอนนี้โอ้ให้ลูกนี้เอ็มเก็บได้ออกมาทางซ้าย ให้มาออฟล็อกโอ้โหหลบสวยจังหวะนี้แล้วไหลมาจับโอ้บอลไม่ไปข้างหน้าครับแม่จับบอลย้อนกลับลูกนี้ ไหลกลับมาแล้วจะสวนกลับบ้างครับ counter attack ของเพียบจ่ายบอลไม่แม่นอีกครับดักกลับมาได้เอ็มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่นู่นเลยครับเซนเตอร์ฮาฟบอยค่อยๆเล่นเลยจังหวะนี้ โอ้จังหวะว่าคู่หยองนี่ถ้าเกิดจับบอลอยู่กับที่หรือว่า จับบอลไปด้านหน้าได้นี่มีโอกาสเลยครับ รอจังหวะนิดนึงแล้วให้ออกมาขวาหยองอาแล้วมีพื้นที่ยิงเองแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะหมดจะได้นี่ได้ง่ายๆเลยหมูตินมันก่อนหน้านี้พยายามอยู่หลายครั้งหลายคราคราวนี้โอ้ นอกกรอบเขตโทษที่ตัดสินใจยิงดื้อๆเลยครับหยอง ก่อนถือว่าแก้ตัวจากจังหวะก่อนหน้านี้ได้สวยเลยครับหยองครับ โอ้ยิงไกลแล้วลูกนี้ผู้รักษาประตูล้มไปผิดทางครับเสร็จเลยครับ เสียประตูที่สองให้กับหมูติดมันจนได้ครับเพียบ จังหวะที่หยองจับบอลได้ทางด้านขวานี่ไม่มีตัวเข้าไปกดดันเลยครับแล้วจังหวะนี้นี่เสียท่าเลยครับเสร็จครับ ประตูที่สองอ่ะแล้วจังหวะสุดท้ายผู้รักษาประตูออกมาเล่นแล้วบอลชันแลบเพียบแล้วออกหลังไปครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับหมูติดมัน เอ็มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ เนี่ยวันนี้ต้องพยายามเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูให้ได้ครับสำหรับเพียบครับ ออฟให้มา แล้วลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ ทิ้งบอลยาวก็ไม่แม่นอีกครับ เวลายังพอมีครับถ้าประตูตีไข่แตกได้มาเมื่อไหร่เนี่ยถือว่ามีโอกาสเหมือนกันครับสำหรับ เพียบครับโอกาสที่พวกเขาจะกลับมาครับ ไม่มีอะไรเยี่ยมกว่านี้แล้ว เฮ้ยคาร่านำเลย เจ็บ เปลี่ยนออกมาอาครับจับบอลได้ลูกนี้ไปให้ก็ยังไม่ผ่านครับโอ้โหวันนี้ดูครับ ความเข้าขาในแดนหน้านี่ยังมีค่อนข้างน้อยครับ หนุ่ย ให้ตรงกลางสวยไปมีพื้นที่จังหวะนี้เลี้ยงจี้เข้ามาครับ ยิงไม่ผ่านนี่ครับโอ้ช้าเกินไปครับ เนี่ยดูครับจะช้าไม่ได้เลยครับจังหวะหลายๆครั้งของด้านเพียบครับ มีจังหวะมีโอกาสนี้ต้องพยายามจบไว้ก่อนครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งยกไปเสาไกลปลายโมงแล้วโอ้โหนี่เด่งเน่งเลยครับจังหวะนี้ คนเดียวครับเทคมาไม่มีตัวประกบเลยครับแต่ว่าปลาย เออบังคับทิศทางไม่ได้ครับ โอ้โหน่าเสียดายจังหวะนี้อย่างที่บอกครับต้องพยายามเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูให้ได้ครับสำหรับเพียบครับ ไม่ใช่ไม่มีโอกาสของพวกเขาครับ ตั้งเตะตัดฝ่าประตูให้ออกมาทางซ้ายอาครับพี่หนู โดนซากินิดหนึ่งแล้วกรรมการให้ฟาวไว้ก่อนครับ ปั่นโค้งเอาไม่ผ่านกำแพงอีกครับแถวสองยังเก็บได้อยู่ครับหนูเปิดลึกอีกครั้งหนึ่งคราวนี้รับสบายครับ ให้ตรงกลางลูกนี้แหม ก็ยังดีครับผ่อนด้วยกันนะคู่ แล้วทำชิ่งออกมาทางขวาปลายอาแล้วมีพื้นที่ครับเพียบจับบอลได้ริมเส้นทางขวาเปิดย้อนไปเสาไกลพี่หนูจับบอลลงกระดกหลบแล้วยาวเกินไปหรือเปล่าครับบอลสุดท้ายลึกไปเข้าสองผู้สาประตูครับ อ่าจะสวนกลับขึ้นมาแทงทะลุสวยมากครับเต่าจับเดียวๆลูกนี้หลบแล้วยิง โอ้โหนี่ จังหวะหลบกองหลังตัวสุดท้ายนึกว่าหล่อแล้ว โอ้ยิงออกมานี่พระเอกตกม้าตายซะอย่างนั้นครับโอ้โหเต่าสายหัวแล้วสายหัวอีกจังหวะแบบนี้ไม่น่าพลาดครับโอ้โหจังหวะมันคู่ใจเย็นเหลือเกินครับหลบกองหลังตัวสุดท้ายว่าจ่อเหลือเกินครับยิงออกไปเฉยเลยครับ โอ้โหวันนี้ถ้าทำประตูไม่ได้นี่นอนไม่หลับแน่เลยครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้มายิงก็ยังไม่ผ่านครับโอ้โหจังหวะเด็กๆแบบนี้ นี่ครับวันนี้นี่ความเด็ดขาดในการทำประตูของทั้งสองทีมถือว่ามีน้อยจริงๆครับอ่า จอจอเนี่ยถือว่ายังยิงหลุดออกนอกกรอบได้นี่ น่าเสียดายจังหวะแบบนี้ครับหลายๆทีมเนี่ยเปลี่ยนโอกาสแบบนี้ให้เป็นประตูได้ก็ ถือว่า ทำได้ดีกว่าครับ เปิดยัดเอาบอลชันแลบมาแล้วกระดองออกหลังไปครับ เป็นเตะมุมครับ
ไอ้ตีไอ้ตีหกยืนเป็นเลย ไปเล่นไปเล่นขวาแทนไปเล่นซ้ายแทนตีอ่ะ
เปลี่ยนอีกคนหนึ่งครับ แต่แล้วเสื้อนี่ไปเหมือนกับผู้รักษาประตูหรือเปล่าคนที่เปลี่ยนลงมา ผู้ตัดสินครับผู้เล่นนี่เสื้อไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนลงมานี่เหมือนกับ ผู้รักษาประตูหรือเปล่าครับเดี๋ยวสับสนครับ ยังไงเปลี่ยนเสื้อให้เพื่อนนิดนึงครับ เอาเสื้อให้เพื่อนเปลี่ยนนิดนึงครับ เสื้อมันไปใกล้เคียงกับผู้รักษาประตูครับเชลซีเหมือนกันครับ เดี๋ยวคิดว่าปีเตอร์เช็คกับแลมพาร์ดมาอยู่ด้วยกันครับ
เดี๋ยวก็แพ้เชลซีเดี๋ยวก็แพ้
โอเคโอเค
ลิเวอร์พูล
นี่อยู่เชลซีไหมไม่เป็นไร
โอ้ยต่อคือต่อเลยนะ
ต่อเลยไง
สองลูกนะ
ไม่ใช่ เอ้าแล้วปลายจังหวะนี้พักบอลลงพลิกบอลได้เข้าขวา ล็อกอีกครั้งหนึ่งใช้ตัวบังแต่ไม่ผ่านครับเอาแล้วยังเก็บได้ทีหนึ่งแถวสอง ยิงด้วยซ้ายไม่ผ่านแล้วยิงทีหนึ่งเรียบร้อยครับเอาแล้วไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับขออีกประตูครับสำหรับเพียบครับ เอาแล้วไปรีบไปเก็บบอลมาตั้งครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี่ครับเดินมายกมือขอโทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนี่เป็นสปิริตนักกีฬาล้วนๆครับจังหวะที่จะปรีเข้าไปทำประตูเนี่ยเหมือนจะเตะไปโดนขาผู้เล่นของหมูติดมันนิดนึงแต่จังหวะนั้นเนี่ย ผู้เล่นของเพียบเนี่ย โดยเฉพาะปลายผู้ทำประตูเนี่ยพยายามจะแหย่ที่บอลให้มันถึงก่อนครับแล้วถึงก่อนจริงๆด้วยครับ เอาแล้วตอนนี้ตีไข่แตกได้เป็นหนึ่งประตูต่อสองช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณสองนาทีเศษๆครับ ยังไม่แน่ครับเกมนี้ครับหมูติดมัน ถ้าเกิดอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูถูกตีเสมอขึ้นมาพวกเขายุ่งเลยครับ โอกาสมีมากกว่าครับ โดยเฉพาะตอนที่นำอยู่ สองศูนย์ กรรมการให้เป็นแฮนด์บอลกับทางด้านหมูติดมันแล้วจะมีการขยับครับด้านข้างสนามที่ตัดสินดูเลยครับ เดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนครับ ถอดสองครับ โอ้โห ดูว่าตอนนี้ถอดเต่าออกมาส่งเอาทางด้านหยองครับผู้ทำประตูลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ ตีอยู่ที่บอลชิปครับแล้วโอ้โห ลูกนี้ต้องปานี่กว่านี้เวลามันเหลือไม่มากแล้ว เปิดแบบนี้ไม่รู้ โอ้ตอนนี้ขึ้นมา pressing สูงแล้วสำหรับเพียบครับดูครับเกม pressing จะกดดันได้ขนาดไหนครับทิ้งมาที่ว่างจังหวะนี้ ตีถือบอลก่อนแล้วเตะทิ้งออกข้างไปได้ยังไปลูกทุ่มของหมูติดมันทางด้านซ้ายตอนนี้ต้องพยายามดึงเวลาแล้วครับ เอ็ม ออฟไหลมาซ้ายหลุดหยองไม่ผ่านแล้วตี ให้สวยมากครับอาแล้วตั้มแต่เข้าหาประตูยิงเองแล้วบอลฉลับโอ้โหนี่เกือบถ้าตรงประตูนี่อาจจะเสร็จเลยแล้วจังหวะนี้ โอ้ยิงไปฉลับบอยครับแล้วบอลสปินกลับมาใช่ไหมเกิดจะเสียบเสาแรกเหมือนกันครับ กรรมการยังให้เป็นเตะมุมกันจังหวะนี้บอลฉลับแล้วออกหลังไปครับอาแล้วยังได้กดดันต่อจากลูก corner kick ทางด้านขวาครับสำหรับเพียบ แชมป์อยู่ที่บอลเล่นสั้นครับตั้มยิงลูกนี้ไม่ผ่านกำแพงครับ เวลาเหลือไม่มากแล้วสำหรับเพียบครับ โหม่งลูกนี้ ตีปั๊มบอลกันอยู่ปล่อยบอลตก บางมาจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกหลังไปได้ครับยังไปเตะมุมอีกครั้งของเพียบครับ ดูว่าตอนนี้เร่งจังหวะตัวเองเหลือเกินครับเพียบแชมป์อยู่ที่บอลเปิดลึกมาเราเทคลูกนี้แถวสอง ปลายปั๊มบอลกันอยู่ตียังเก็บบอลได้ครับเอาแล้วจังหวะนี้ไหลมาแล้วแซมพลิกได้ หลุดขึ้นมาทางขวาตัดสินใจยิงไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ แล้วจะทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับย้ำอีกครั้งครับหนึ่งนาทีครับช่วงครึ่งเวลาหลังทิ้งบอลยาวลึกขึ้นมาหยองมงทิ้งกันไปได้ไปลูกทุ่มตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับสำหรับเทียบครับ โอ้ตัวรับบอลไม่มีครับดู โดนประกบติดกันหมดอ้าวแล้วไปชนกันเองครับโอ้โห จังหวะนี้ไม่ให้เสียกันเองครับหมูติดมัน เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีดีแล้วครับสำหรับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ให้ออกมาทางขวาตี เปิดเอ้าแล้วลูกนี้ปัดชนคานจังหวะสุดท้ายบอลกระดอนออกหลังได้เป็นเตะมุมเดี๋ยวโอ้โห เปิดมาดูว่าผู้สาตูปัดทิ้งได้ชนคาน ให้มาตั้มยิงเสาแรกไม่ผ่านตัวประกบอีกครับเอาแล้วเตะมุมอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ต้องลงมารับกันก่อนครับหมูติดมันถ้าทำเพิ่มไม่ได้ต้องพยายามรักษาสกอร์นี้ไว้ให้ได้ครับ เวลาเหลือไม่มากแล้วตอนนี้นับถอยหลังได้เลยครับเปิดลึกมาทีหนึ่งยังโหม่งทิ้งออกไปได้ครับเอ็ม ต้องการเกมรับครับสำหรับหมูติดมันครับตอนนี้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ทุ่มไกลอีกทีหนึ่งปัดทิ้งออกมาได้ผู้รักษาประตู โอ้โหตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้มันพ้นๆออกไปแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ สุดมันจริงๆครับคู่นี้สำหรับหมูติดมันกับเพียบครับ เออเกือบจะตีเสมอได้ครับช่วงท้ายเกมแต่ว่าไม่ทันครับสำหรับเพียบครับ เกมเนี่ยมาแรงตอนปลายครับถ้าแรงตอนต้นนี่ไม่แน่เลยครับ ยังไงต้องขอขอบคุณนะผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งหมูติดมันแล้วก็เพียบครับวันนี้อาจจะมีจังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างครับหลังจบเกมก็เดินมา